ยังมีปัญหาเรื่องประสบ ภัยแล้งอยู่ในบางพื้นที่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เลาขวัญ บ่อพลอยหนองปลือนะครับ ซึ่งขณะนี้หลายพื้นที่หลายตำบล เราได้ประกาศ ภัยแล้งไปแล้วนะครับ เหตุที่เป็นภัยแล้งก็เพราะว่าพื้นที่เหล่านี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ระบบการชลประทาน ยังเข้าไปไม่ได้ครอบคลุมทั้งพื้นที่ 2 เป็นพื้นที่ที่มีลักษณะเป็นที่ราบสูงคล้ายทางอีสานนะครับ ในช่วงฤดูแล้งเนี่ยที่ฝนทิ้งช่วงมันจะเป็นอุปสรรคมาก เพราะน้ำในพื้นที่จะไม่พอขณะเดียวกันน้ำที่จะต้องผันมาจากพื้นที่ตอนบนเนี่ยขณะนี้ยังไม่ได้ดำเนินการ เป็นเรื่องที่จังหวัดได้ร้องขอต่อ การประชุมคม.สัญจรในรอบปี 56 ที่ผ่านมา ที่จะขอให้มีระบบการชลประทานที่ผันน้ำจากพื้นที่ตอนบนเข้ามาสู่พื้นที่ที่แห้งแล้งดังกล่าว การประกาศภัยแล้ง ของปภ.ก็เพื่อที่จะส่งความช่วยเหลือเข้ามาเป็นเบื้องต้นและเฉพาะหน้าเท่านั้นเอง นะครับ เพื่อให้เขาพออยู่ได้ นอกจากจะ แก้ไขปัญหาภัยแล้งแล้วเนี่ยครับ เราต้องมองในเรื่องของการส่งเสริมด้วย เพราะในช่วงที่แล้งนี่พี่น้องจะไม่สามารถทำหากินได้ นั้นในช่วงที่ไม่แล้งเราต้องหาวิธีการส่งเสริมเพื่อเตรียมความพร้อมและกักตุนไว้ก่อน